สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ มาวันนี้นะคะ พบกับคุณธิติกรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
SET Index เปิดมาเช้าวันนี้ rebound ขึ้นมาได้นะครับยืนเหนือ 1,550 จุดแล้วนะครับต้องจับตาแรงส่งว่าจะไปได้ตลอดทั้งวันหรือไม่นะครับเพราะว่าปัจจัยจากต่างประเทศในดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับย่อลงอีกครั้งนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีความกังวลเรื่องของการคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่3นะครับที่น่าจะมีการขยายตัวลดลงนะฮะน่าจะโตได้แค่ 5.5% จากเดิมที่คาดการณ์กันไว้ว่า 9% นะครับปัจจัยกดดันก็เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดสายพันธุ์เดลต้านี่แหละฮะที่ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ 3 น่าจะไม่คึกคักเท่าที่ควรนะฮะแล้วก็เป็นความกังวลครั้งนี้เองเนี่ยตัวเลขที่ประกาศกันมาก็มาจากทาง Goldman Sachs ด้วยที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับทำให้ความกังวลเรื่องของหุ้นในกลุ่มวัฏจักรได้รับแรงขายออกไปนะครับดาวโจนส์ก็ย่อลงมานะครับปิดที่ 34,894.12 จุดลดลงไปกว่า 66 จุดด้วยกันนะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามหุ้นกลุ่มเทคนะครับกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาหนักแน่นนะครับผลักดันให้ทั้ง NASDAQ แล้วก็ S&P 500 ยังปรับบวกขึ้นมาได้นะครับส่วนกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์นะครับจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ถูกเทขายไปครับ
ค่ะดูเหมือนว่ามุมมองเชิงลบจะมีมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากที่หลายหน่วยงานประเมินว่าเดลต้าในครั้งนี้เนี่ยน่าจะกระทบทำให้อัตราการเติบโตในปีนี้อาจจะไม่ได้ดูเร้าใจเหมือนในช่วงที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ครับ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ล่าสุดค่ะนายแพทย์แอนโทนีฟาวซีนะคะซึ่งเป็นแพทย์ประจำทำเนียบขาวระบุบอกว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยน่าจะเริ่มมีการผลิตวัคซีนเพิ่มอีกนะเพื่อที่จะบริจาควัคซีนไปทั่วโลกด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ
ครับ
ที่น่าจะช่วยพยุงในเรื่องของการจำกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั่วโลกด้วย ทีนี้เราไปดูกันบ้างค่ะ ไปจับตานะคะทิศทางกำลังซื้อของนักลงทุนนะคะ หรือแม้กระทั่งนัก เก็งกำไรนะคะ หรือแม้กระทั่งนักช้อปปิ้งนะ
ครับ
ในฝากฝั่งของจีนนะคะ ซึ่งมีอิทธิพลค่ะ แล้วก็ส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นโซนยุโรปนะคะ ที่บอกแบบนี้เพราะว่าโซนยุโรปเองนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพบรรยากาศการลงทุนในช่วงที่ผ่านมา ตลาดหุ้นทำ new high แล้วทำ new high อีกนะคะ แต่ระดับสูงสุดอย่างต่อเนื่อง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ทางการจีนค่ะ ระบุว่าจะมีการเช็คบิลนะคะ เกี่ยวข้องกับพวกสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ที่เป็นธุรกิจที่มีผลกำไรมากเกินไปแล้วก็ไปกระทบกับความเท่าเทียมด้านความมั่งคั่งส่งผลอย่างไรส่งผลทำให้หุ้นนะคะที่เกี่ยวข้องอย่างหลุยส์วิตตองหุ้นเคอริงหุ้นริชมอนด์นะคะร่วงลงไปเกือบ 10% เลยทีเดียวละค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะตลาดหุ้นยุโรปนั้นได้รับผลกระทบจากหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ที่ปรับตัวลดลงเนื่องจากว่าสินค้า commodity นะคะไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันทองคำหรือว่าสินค้าอื่นๆมีการปรับตัวร่วงลงนะคะเนื่องจากความกังวล เกี่ยวกับสถานการณ์ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะคะแล้วก็เป็นภาพหนึ่งที่กดดันทำให้ราคาสินค้า commodity ในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลดลงด้วยและแน่นอนว่ามีผลกระทบกับภาพรวมเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้สินค้าเหล่านี้นะคะมีแรงซื้อลดน้อยลงไป
ครับก็เป็นเรื่องของจีนด้วยนะครับที่ปกติแล้วในกำลังซื้อก็ส่งผลต่อสินค้าทั่วโลกอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเริ่มมีปัญหาก็ทำให้หลาย ๆ กลุ่มได้รับผลกระทบกันไปนะครับมาดูทองคำกันบ้างนะครับทองคำเองก็มีการปรับย่อลงมาเหมือนกันนะครับรับแรงกดดันจากการที่เฟดนั้นส่งสัญญาณน่าจะมีการทำ QE tapering นะครับลดมาตรการ QE ขนาดวงเงินภายในปีนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำนั้นมีการปรับลดลงเสริมเติมด้วยเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมานะฮะทองคำเองก็เคลื่อนไหวณล่าสุดนะครับอยู่ที่ 1,785 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำในช่วงระยะเวลานี้อาจจะยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสัญญาณที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามในเชิงของคู่แข่งของทองคำนะครับในช่วงเวลาศตวรรษนี้นะครับก็คือเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองอาจจะเข้ามาเป็นคู่แข่งในเชิงของการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ว่าทางมุมมองของแจ็คไคลน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Evolution Mining ซึ่งเป็นเหมืองทองคำรายใหญ่นะครับเขาบอกว่าการที่คริปโตเคอเรนซีได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะช่วงชิงความน่าสนใจในเชิงการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเพราะว่าความเคลื่อนไหวของคริปโตเคอเรนซีที่มีความผันผวนอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้นะครับว่ามันจะใช้เป็นสินทรัพย์ในการป้องกันความเสี่ยงสำหรับความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่นะครับแล้วก็มองว่าทองคำเนี่ยได้มีการพิสูจน์มาให้เห็นแล้วในช่วง 70 ปีที่ผ่านมานะครับขณะที่อีกสำนักหนึ่งนะครับก็มีการเปิดเผยกันมานะครับโดยคุณเดวิดไทส์ผู้จัดการกองทุนรายใหญ่เนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายอย่างมากจากการลงทุนในบิตคอยน์ครับ
ไปดูกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าแต่ละสินทรัพย์นั้นมีความเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าพอพูดถึงทองคำบิตคอยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปพูดถึงเรื่องของแรงซื้อขายในราคาน้ำมันด้วยนะคะ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากละค่ะต่อทิศทางของหุ้นในกลุ่มพลังงานในโซนเอเชีย และแน่นอนว่ามีผลกระทบนะคะ ต่อการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราด้วย หลังจากที่เร่งตัวทะยานในช่วงที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าในช่วงเวลานี้ราคาน้ำมันเริ่มมีการปรับตัวไหลลงนะคะ หรือว่ามีแรงเทขายทำกำไรออกมามากยิ่งขึ้นแล้วค่ะสืบเนื่องมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะที่มีการระบาดอย่างรุนแรง อย่างทางด้านของออสเตรเลียมีการรายงานในเช้าวันนี้นะคะ ระบุบอกว่าสถานการณ์โควิดเดลต้า ในประเทศนั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์นะคะแล้วก็ขยายระยะเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะประเด็นเหล่านี้ก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังคงมีทิศทางของการทรงตัวอยู่ในระดับต่ำเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียยืนอยู่ที่ 63 ดอลลาร์ 89 เซนต์ค่ะส่วนทางด้านของเบรนท์นะคะยืนอยู่ที่ 66 ดอลลาร์ 77 เซนต์นะคะและตลาดหุ้นในโซนเอเชียเช้าวันนี้วิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของเฟดที่จะมีการปรับลด QE รวมไปถึงนะคะถ้าหากว่ามองไปในตลาดหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงอย่างฮ่องกงหรือว่าจีนตอนนี้เนี่ยการที่ทางการออกมาไล่ดูแลเรื่องของการ ดูแลศีลธรรมนะคะหรือแม้กระทั่งดูแลข้อมูลต่างๆนะคะเพื่อที่จะปกป้องนะคะข้อมูลส่วนตัวของประชาชนนะคะก็มีการแบรนด์แอปพลิเคชันซึ่งก็เลยส่งผลกดดันทำให้หุ้นทั้งเซี่ยงไฮ้และก็ห่างเสงเช้าวันนี้ยังคงปรับตัวลดลงค่ะอย่างฮ่องกงเนี่ยนะคะลดลงไป
ครับ
1.66% เซี่ยงไฮ้ปรับลดลงไป 1.4% ค่ะ
ครับบริษัทจดทะเบียนยักษ์ใหญ่ของจีนนะฮะก็ถือว่าปรับย่อลงมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับจากแรงกดดันครั้งนี้เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้จีนมีความสำคัญอย่างมากนะครับในการควบคุมเศรษฐกิจให้เติบโตระยะยาวเนี่ยก็คือการเอื้อต่อการแข่งขันทางธุรกิจนั่นเองนะฮะพอเห็นว่าธุรกิจไหนเริ่มมีลักษณะการดำเนินกิจกรรมที่ลักษณะอาจจะเป็นการกินรวบหรือว่าจะเป็นการควบคุมตลาดก็จะออกมาตรการที่เข้มงวดแบบนี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะและแน่นอนนะคะว่าปัจจัยภายนอกมีความเสี่ยงมากขึ้นแต่ว่าปัจจัยภายในตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงนะคะจะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะมาในช่วงนี้ค่ะมาตรวจสอบทิศทางตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะหลังจากที่ปัจจัยภายในประเทศเริ่มเป็นบวกมากขึ้นแต่ว่าปัจจัยภายนอกนั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าทางนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแพงตาครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับผมครับ
ครับคุณสุเชษฐ์ครับเช้าวันนี้เอง SET Index บวกขึ้นมาได้นะครับรับกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เริ่มลดน้อยลงนะครับขณะที่ปัจจัยต่างประเทศยังมีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้เรามีมุมมองยังไงบ้างครับ
ในแง่ของงาน research เนี่ยมองปัจจัยเป็นลักษณะของการแกว่ง
ครับ
แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ1563แนวรับอยู่1540ในแง่ความคิดผมเนี่ยในแง่ของการมองเนี่ยว่าดูใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีนั้นพยายามที่จะยืนให้เหนือ1550ให้ได้ ใช้ปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเทรดหมุนเวียนการเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือปัจจัยในการหมุนอย่างไรก็ตามเนี่ยให้ความคิดไว้อย่างหนึ่งก็คือถ้า หลุด กรอบบนเนี่ยถ้าทะลุผ่าน1560ไปได้สวยแล้วก็จะไปเล่น 1,600 ได้แต่ถ้ากรอบล่างเนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่า1510ลงไปข้างล่างหลุด 1,500 ลงไปข้างล่างให้ระมัดระวังตัวอันนั้นจะเป็นในแง่ร้ายเลยกรอบโดยส่วนใหญ่จะเล่นระหว่าง1540 1530กับ1560เนี่ยเป็นกรอบเหวี่ยงนะครับตลาดจะเหวี่ยงไปตามสถานการณ์ ของข่าวนะครับข่าวตอนนี้มีข่าวสำคัญในบ้านเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่มีกันทุกวันในตอนเย็นอะไรเหล่านี้นะครับก็โอเคก็น่าเป็นในแง่อุตสาหกรรมในแง่ปัจจัยอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีคือผลการงานออกมาในทิศทางค่อนข้างดีมากนะครับค่อนข้างดีมากในกลุ่มอุตสาหกรรมหลายกลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มอุตสาหกรรมของปิโตรเคมนะครับปิโตรเคมเนี่ย IVL เด่นนะครับ PTTGC เด่นและ VNT เด่นนะครับราคาเป้าหมายเนี่ยถ้ามองไปไกลๆ IVL นั้นอาจจะได้ถึงระดับราคา65 บาทนะครับ PTTGC ได้ถึงราคา80 บาทและก็ VNT ได้ถึงราคา50 บาท ในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยที่โดดเด่นมากมี Global กับ Dio Home นะครับที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับผลการงานใน Global นั้นถ้ามองไกลหน่อย30 บาทใน Dio Home 35 บาทน่าจะได้เห็นกลุ่มอุตสาหกรรมของเดินเรือไม่ว่า3เรือเลยฮะ PCS RCL TTA เด่น นะครับ PCS เนี่ยมองไกลถึงระดับ40 บาท RCL 80 บาทแล้วก็ TTA ประมาณ20 บาทนะครับ3กลุ่มนะ3ตัวอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นมองในกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับประกอบด้วยเดลต้าฮานาและคงเจริญ คงเจริญเนี่ยมองได้ถึงระดับราคา100ฮานา90 บาทนะครับส่วนเดลต้านั้นยังเป็นลักษณะการแกว่งอยู่นะครับก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างออกมาในทิศทางผลการงานนะครับมีกลุ่มหนึ่งออกกลุ่มสุดท้ายเดี๋ยวลืมพูดไปเป็นกลุ่มของ โรงพยาบาลนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยต้องยอมรับว่าผลการงานครั้งนี้ออกมาเด่นมากนะครับมาเกือบทุกตัวในตัวหุ้นอย่างไรก็ตามตัวบางกอกเชนดูโดดเด่นมาก BCS นะครับบางกอกเชนดูโดดเด่นมากราคาเป้าหมายเนี่ยมองขยับขึ้นไปที่ระดับ 30-35 บาทได้เลยอย่างไรก็ตามงาน research ว่าครั้งนี้เนี่ยออกหุ้นมาตัวหนึ่ง SCGP นะครับอันนี้เป็น packaging ในกลุ่มของปูนใหญ่นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยถือกลางยาวระดับราคาแทมเทคนิคเนี่ยแนวต้านอยู่ระดับ72 บาทขยับขึ้นเป็น75 บาทก็ยังได้นะตาม fundamental เนี่ยได้ถึง 80-90 บาทนะครับแนวรับที่สำคัญอยู่ระดับ68 บาทเป็นหุ้นที่มาพร้อมกับการ packaging มาพร้อมกับที่โควิดยังไม่หายไปนะครับ SCGP เป็นหุ้นที่ดูลักษณะของการโดดเด่นมากครับใน SCGP เรียนแนะนำนะครับก็อันนี้คือ 5-6 กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่มาจาก ผลการดำเนินงานที่ออกมาแล้วก็ดูความโดดเด่นของตัวกราฟด้วยครับผมครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณ
มากนะ
ขอบพระคุณ
ครับ
คะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่
ผม
ครับ
ะนะคะภาพรวมในช่วงนี้นะคะอาจจะยังคงมีภาพของปัจจัยบวกภายในประเทศเนี่ยผลักดันไปได้นะแต่ก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะดังนั้นคำแนะนำของพี่สุเชษฐ์ก็ดูเหมือนว่าจะต้อง
ครับ
selective buy แหละแล้วก็ให้ไฮไลท์มาด้วย
ใช่ครับ ก็อาจจะต้องเกาะกลุ่มที่ยังมีผลประกอบการดีต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับ แนะนำกันเช่นเคยนะครับ จาก 5 โบรกสำคัญวันนี้ KTBST แนะนำ EPG ครับ
ไอร่ามองไปที่ฮาน่าค่ะ
ฟินเซียไซรัสแนะนำ BEC ครับ
ทางด้านของกรุงศรีให้ไว้ที่ TMT ค่ะ
ขณะที่บล.ธนชาตินะครับแนะนำ MTC Susco แล้วก็ AOT ครับ
ช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามในช่วงพิเศษของรายการเราจะมาไฮไลท์กองทุนเด่นที่น่าสนใจในการลงทุนในช่วงเวลานี้กันค่ะ
ในช่วงนี้เองนะครับมาเจาะลึกการวางแผนการลงทุนในรูปแบบกองทุนรวมกันบ้างนะครับผ่านทางช่วง Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพครับ Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพวันนี้นะครับพูดคุยกับคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคผู้อำนวยการฝ่ายค้าตราสารการเงินบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณสมศักดิ์คะถ้าหากว่าเรามาพูดคุยกันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะประเด็นที่จะให้นักลงทุนเนี่ยไฮไลท์ว่าเป็นประเด็นสำคัญที่จะมีผลกระทบต่อการลงทุนในช่วงเวลานี้เลยคืออะไรบ้างคะ
ครับก็ในช่วงสัปดาห์นี้ตลาดทั่วโลกนะครับก็มีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่เติบโตได้โอเคนะครับต้องเรียนว่าเติบโตโอเคแต่ว่าก็จะมีผลเรื่องของการที่ QE ทางเฟดเองเนี่ยมีการอัดฉีดซึ่งจริงก็อัดฉีดมานานแล้วนะครับหลายปีแล้วเป็น10ปีแล้วนะครับ จากวงเงินตรงนี้เนี่ยที่เราทำก็ประมาณสัก 1.2 แสนล้านเหรียญต่อเดือนนะครับก็คาดว่าด้วยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับการจ้างงาน ก็ถือว่าดีเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยก็ทางเฟดเองก็บอกว่าบรรลุแล้วนะครับเป้าหมายทางเงินเฟ้อในตรงนี้เนี่ยก็มีความกังวลนะครับว่าเม็ดเงินที่จะอัดฉีดเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับแต่เราก็กลับมองว่าในช่วงที่10กว่าปีที่ผ่านมาที่เราคุ้นเคยคำว่าจากแฮมเบอร์เกอร์ครับมันก็เริ่มมาตั้งแต่ ปี 08 นะครับจาก hamburger crisis เป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็ธนาคารกลางเฟดเองเนี่ยก็ใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับในการที่จะพยุงเศรษฐกิจให้ ไม่ได้ลดลงไม่ได้ฮวบฮาบไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้ ดอกเบี้ยเองก็อยู่ในระดับต่ำนะครับก็เกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนมาอย่างต่อเนื่องพอมาถึงวันนี้นะครับเศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นตัวนะครับจากปีกายนี้เราก็จะมีในเรื่องของโควิดใช่ไหมครับก็เราก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะครับเขาก็ recovery หรือฟื้นตัวมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างเร็วนะครับก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเฟดนะครับที่จะต้องพิจารณาตรงนี้ซึ่งความชัดเจนตรงนี้นะครับตลาดก็คงจะมอง การประชุมของเฟดอีกรอบหนึ่งนะครับในที่แจ็คสันโฮลนะครับวันที่26ถึง28เนี่ยก็คาดว่าจะส่งสัญญาณต่างๆนะครับทั้งเรื่อง กังวลกันบ้างนะครับมีการขายออกไปบ้างแต่ถ้าเรามองลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาณตรงนี้เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีถูกไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยที่เป็น พูดง่ายว่าเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดของโลกนะตอนนี้เนี่ยเขาฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็การจ้างงาน
ค่ะ
เราอย่าลืมว่าตั้งแต่หลังจากโควิดมาแล้วเนี่ยนะครับทาง รัฐบาลของสหรัฐเองเนี่ยก็มีเม็ดเงินนะครับที่จะลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการจ้างงานนะครับการลงทุนการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยเม็ดเงินที่ค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะงั้นเราจึงคิดว่าตลาดสหรัฐอเมริกายังคงน่าสนใจนะครับในรอบนี้นะครับก็คิดว่า ในช่วงนี้เนี่ยทางบลจ.บัวหลวงทางบลจ.บัวหลวงนะครับกองทุนบัวหลวงเนี่ยก็ได้มีการออก IPO นะครับที่ ไปลงทุนในตลาดสหรัฐอเมริกาแต่ว่าจะมีจุดเด่นนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตลาดสหรัฐเองเนี่ยก็มีหุ้นหลากหลายประเภทมากเลยนะครับ ในเนื่องจากเขาเนี่ยมี เศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มี นวัตกรรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากมายแต่อย่างในช่วงนี้นะครับก็คือช่วงเราเรียกว่าช่วง mid cycle นะครับก็คือว่าโอเคละเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยตกต่ำมาแล้วแล้วฟื้นตัวมาแล้วกำลังวิ่งเข้าหา mid cycle ก็คือช่วงกลางวัฏจักรนะครับขาขึ้นตรงนี้เนี่ย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับช่วง mid cycle เนี่ยจะเป็นช่วงที่กินเวลาค่อนข้างนานนะครับก็คือช่วงเศรษฐกิจปกตินั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของการที่เราอยากจะลงทุนเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมาหาหุ้นคุณภาพนะครับกองทุนที่เน้นบริษัทที่
ครับ
หนึ่งทุนนะครับแต่การเติบโตเนี่ยก็ต้องเป็นการเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มที่มี ความสามารถในการแข่งขันนะครับมี ความได้เปรียบเป็นเจ้าตลาดนะครับก็ ตัว BUS Alpha นะครับที่กำลังจะ IPO ในช่วงนี้ถึงวันที่ 24 สิงหาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเลือกกองทุนนี้ก็จะเลือกลงทุนหุ้นนะครับที่เน้นนะครับต้องบอกว่าเป็นเน้นบริษัทที่มีคุณภาพสูงนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับผม
เข้าไปลงเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของการสำรวจของเราเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
ครับก็หลักการในการคัดสรรเลือกหุ้นกองทุนอันนี้นะครับทางบลจ.บัวหลวงนะครับก็ไปฟีดกองทุนมานะครับจะเป็นกอง JP Morgan Fund US Growth นะครับก็ ชื่อก็ คนไทยเราเองก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ JP Morgan ก็เป็นวาณิชธนกิจขนาดใหญ่ของโลกนะครับเพราะงั้นเนี่ยความชำนาญต่างๆในเรื่องทั้งในเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ย เราก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสามารถตรงนี้พอสมควรนะครับแล้วก็ หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเนี่ยจะเน้นนะครับก็คือ bottom up นะครับก็คือเลือกที่ตัวบริษัทนะครับไม่ได้ว่าหว่านแหนะครับไม่ได้ลงตาม index นะครับเขาจะพยายามคัดสรรบริษัทที่หนึ่งละมีการเติบโตนะครับมีความสามารถในการแข่งขันแล้วก็ พูดง่ายว่าในระยะยาวเนี่ยสามารถที่จะเป็น winner ให้กับในพอร์ตของเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะเห็นหุ้นในพอร์ตของเขาเนี่ย หลายตัวนะครับก็ Alphabet ก็คือ Google นะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ย ไม่ได้ขายในเฉพาะตลาดสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวนะครับเป็น global play ก็คือผู้ใช้เนี่ยทั่วโลกนะครับเพราะงั้นเนี่ย ความสามารถการกระจายการลงทุนเนี่ยนะครับทำให้การกระจายฐานลูกค้าเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็การเติบโตเนี่ยโอ้โหหลายๆบริษัทเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยบริษัทเล็กไอ้บริษัทขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะเติบโตขนาดไหนไตรมาส 2ออกมานะครับไม่น่าเชื่อว่าหลายๆบริษัทของ สหรัฐที่เป็น Big Name Blue Chip แบบนี้เนี่ย
ครับ
โตได้ถึง 3-40% นะครับก็
อือฮึ
ถือว่าการเติบโตเนี่ยยังถือว่าได้ ว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงและเรามองว่าตลาดสหรัฐเองเนี่ยมีหุ้นประเภทนวัตกรรมนะครับหุ้นเทคโนโลยี
ครับ
แต่กองนี้เนี่ยก็จะกระจายหลากหลายนะครับไม่ได้จำเป็นอยู่ในเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีถ้านักลงทุนอยากจะกระจายการลงทุนไปในตลาดสหรัฐอเมริกาผมว่ากองนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ค่
ครับ
มากครับ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเขาก็มีการเปิดกองทุนออนไลน์ได้นะคะสามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีทำเป็น
ครับ อืม
paper เลยนะคะรายสัปดาห์เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนะคะสามารถเลือกลงทุนในกองทุนเด่นของบล.บัวหลวงได้
ใช่ก็มีหลากหลายเลยนะครับไม่ใช่แค่จำกัดในประเทศไทยเท่านั้นนะครับภาวะเศรษฐกิจไทยได้ดีด้วยครับ
ใช่ค่ะนะคะและถ้าหากว่าท่านใดนะคะสนใจการไฮไลท์นะคะรูปแบบการลงทุนที่น่าสนใจแบบนี้นะคะติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันจันทร์หน้ากลับมาพบกัน 10:05 น.วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ